แล้วก็ปลูกผักเกลือไก่แหละ
กำลังอันน่ะโปรโมทช่อง YouTube พี่น้องเอ้ย สร้าง ให้สร้างผู้ติดตามช่องให้
สมพักได้ลงมาแก้มาสมพักนะ
ทาสีหมดแล้วเจ้าของเงินล้มไก่ให้กินอีกเลย
สองตัวแล้วนี่นะ ไก่หลายไก่หลายตัวนี้นะ
เพิ่นบ่ให้เมื่อพี่น้องเอ้ย ล้มไก่อีกแล้วนี่นะ
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ทาปลาแดกว่าซั่นรอบแรง
ทาขิงทาขิงใส่ขิงปลาแดกไปกินมาสั่นเพิ่นนี่คลามปลาแดก
ปิ้งไก่ทาขิงเนาะ เอาลองมือดูบ่เคยกินจักเทื่อนี่
ฮะ
อ๋อ เรื่องเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ ทาขิงนี่เว้ย
ต้องเสียเนาะ
เรื่องของต้องเลย
ไก่เหลืองแล้วเหลือสาลีเนาะเหลืองนะ
อ่ะกับแก้มยามแรงพี่น้องสรุป สรุปทาสียังบ่แล้วสรุปก่อน
อาบน้ำให้ลูกแล้วผมจะเอาไหม
เอามาไหมไอ้ตรง
คือมานั่งคือนั่งคือนั่ง
แอ่งเข้าพัดบ่มาบัดนี้มา ลองมึงแก้วปลาแดกนี่กับหน่อไม้นี่ก่อนนี่
ถือก็ได้เคยถือ
อืม
เออ
แก้วปลาแดกเนาะ
เออ
ว่าสิกลับแล้วเพิ่นบ่บ่ให้กลับ มันปิ้งไก่สู้ก่อนจึงกลับเหรอ ทาสีก็ยังบ่แล้ว ยังอีกอันนะสองสามเทื่อ
บอกพวกเจ้าซื้อยาเขาให้ลูกวัด
สองเทื่อสามเทื่อทาพุ่นแหละมื้ออื่นสีแห้งก่อน
บอใส่ยาบัดเขามันคือเฮือนเฮานะ อืมมันต้องเฮ็ดใบสัญญาเขาบัดบ่อยากเฮ็ด
เดี๋ยวปลาแดก กับหน่อไม้
อ่า ถ้าเฮ็ดใบสัญญาเขาขายให้เบิดอ่า อืม
ขายแล้วมันยังได้เฝ้าอยู่
แม่นต้องเฮ็ดใบสัญญากันได้ว่า
อ่ะเข้ามาไหม
จะไผมาเอาหรือว่ามันหักครับเฮือนเฮาเสียหายก็ต้องรับผิดชอบอ่า เป้าหมายของเฮาเขาเขาบัดยังบ่เฮ็ด คือมันนั่งไปก็นั่งเดี๋ยวไม่อาบน้ำให้ลูกเดียว เอาเห็นต่อ เออเออเออ เจ้าได้อาบน้ำแล้วเลยนี่นะ
อือฮึ
แม่
เย็นเลยเย็นเลย
เอาเราเบิ่งเบิ่งต้นละมั้ง
เอาเข้ามาเพื่อน
เช้าเนี่ย นี่ มาขึ้นมากำลังพอดีปิ้งไก่นี่ อาบน้ำลูกข้างในพอดี อยู่ในห้องเข้าไปไขเพิ่งเองเรื่องในห้องนะ
มากินเบียร์
มานั่ง
เข้าเด้อ
เรียนน้อยแม่อาบน้ำอยู่ ถ้าไก่ที่ห้องนั้นติ๊ก เราไก่ห้องนั้นห้องนั้น
ขึ้นมาเยอะ น้ำก็บอกน้ำเพิ่มก็ไหม น้ำเพิ่มนะข้างล่าง เล่า
เคยหน้ากระดกได้นี่
เนาะ
เคยหน้ากระดกรู้ตรงแขกป่ะ หน้ากระดกได้เนาะ แม่นบอก เอาบอกดีๆไอ้บทจื้อนี่หน้ากระดกรู้ตรงแขก
แล้วแจกเจ้า
หน้ากระดกนี่ละ
โอ้มัน
เอาไปอัดยังเกียนมันนั้นมืออันนี้บอก
โอ้เนี่ยไปอัดเนี่ยไปไข่กำมันสองอัน
กูแล้วแล้วจ้ะ
ยังไอ้แค่ท่าสีอยู่ห้องนั้นจานแสงมันท่าสีซอยทางใน
ทากับบ่แล้วครับ
ตัวนี้มาปลูกกะโลปะ
โอ้โหเลยผมมีเวลา
เนี่ยอันนี้เวลาหาคำเนาะ
ยามเลยยามสามคน
อืม
หาคำ
เอาเด้อเอาเด้อ
คำผู้สาวตรงแขกเมียบ่อยู่ลอยตะคำ
โอ้ย นอนบ่ได้ว่าหมดแรงเลย
ดื้อเลยแหละ
ของเจอของแท้
เจอของแท้
กวนเมียเมื่อคืนบอก
จอกจอก ได้กินข้าวกินได้นี่แก้วไปแดกนี่นี่นะ เอามามาแก้มปิ้งไก่นี่
เนี่ยเข้ามาไหม
สามบอกนะติ๊กมีใช่ไหมนี่
โอ้
มีใช่ไหม
มีเขามีข้าวปุ้นตัวมันบ่มีน้ำยา
อืม
นาติ๊กนะตัวนั้นมีข้าวปุ้นอยู่ป่ะ แต่ว่าผัวบ่มีน้ำยา
ครึ่งเลย
แกหลุดนะตาครึ่งยังไม่ได้กินก็กินหลุดนะ
เนาะ
เหนื่อยก็ใช่ละใคร คนคนไปว่าออกเองเนี่ย โลกว่ะ
คือว่าบุญเคยเห็นแล้วแล้ว
อยากกินข้าวกินเลยได้นะ
แซ่บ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 
ผมว่า
อัดคลิปอัดคลิป อัดคลิปลง YouTube มายามเพื่อนเพิ่นทาสีซอยเพิ่น
โอ้เท่าแก่บอกคำนี่เนี่ยเท่าแก่คำนั่งกระบกเป็นมาเยี่ยมจากแค่น้อยมาสั่นเอาคำให้เท่าไหร่
หลายลูกเลย
เท่าไหร่ก็
มีแต่คำเยอะหลายมื้อ
ตะหุนตะหุนเอามาให้นั่น ห้าหุนมาสั่นโอ้ขอบใจขอบใจเอาคำมาให้เนี่ยเอาคำมาให้แอน้อยมาสั่น
อืมแซ่บอัน หน่อนี่ก็ หิวข้าวเลยมีในแนวแซ่บ
เบิกไก่แซ่บบอกเกือบใส่ขิงเนี่ย
ทำแต่ทำอยู่น้ำปูน
อืมหอมขิง
ค่าไก่ง่วงนะเมื่อว่าเดี๋ยว
ค่าสองตัวเมื่อนานก็กินก็ได้ถ้าตัวจะมานะค่าดูนะ เหลืออยู่สิบสามตัว
อันนี้ยัง มาซื้อเครื่องหรือว่าใส่ออกมาถ้าบัวออกมาซื้อเครื่องหรือออก
เมื่อถ้าตัวจะตั้งถ้าตัวจะมากินกับตัวโซ่บอกกับค่าเลย บอกอีหลีที่บอกแม่นบอกเล่นไหน
ถ้าเมียบ้างแม่ตอน
อืมเพราะว่าไอ้ที่เศร้าหรอ
เลี้ยวแจก เลี้ยวอ่ะ ที่แจกอัน ปู่วันจันทร์
อืม
น่าจะที่หน้า
ตอนนั้น ไอ้ที่ที่เศร้าเลี้ยงไก่แล้ว ลงไปไหมลงไปเงิน โมโคมายามกันเอาเป็นไก่เขาเป็นเบียร์กัน จัดเลยแหละ ให้เอาเป็นเจ้าภาพกับบอกไปเลย <laughs> หาโมโคมานำ
โอ้แล้วว่าเดือดจัง
โอ้ปิงก่อน ก็กินบะปิงเลือดนะ
มีสุบ
อ๋อเดี๋ยวจะปิ้งให้กินเนี่ย
โอ้ลองมาไหมสะ
เอาเอาไส้ไส้มันเอื้อกเนี่ย
เอ้ยเนื้อปีหมูโยดวะ
โอ้กลางมันสิหยุดยังไงขายเด้อขายของมัน
อืม หลายสูตรและอัน เคยสองฟังคุงนี่ไง ปิ้งฮอดเลือดพี่น้องเลย
นี่
อย่างนั้นก็ว่าอิดเลือดแปลงเป็ดเอาตอกห้อยแหละความแข็งทำไมนะ
โอ้บ่ได้แล้วนี่นะ
อืม
แต่
เข้า วิ่งได้เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
หกโมงแรงแล้ว
มันบอกคักบอกตั้งพัก ต้มเอาไปต้ม ไหนเครียดแล้ววะ
ตำรวจวะพ่อค้าพ่อค้า ตำรวจวะ
แต่ เป็นอาสาอยู่ห้องหมออยู่การเงินลูกพอมันลูกประเสีย
เออ อยู่เมืองนี่วะ
เออ
อืม
แต่ว่ามันไปเฮ็ดจับงานสองอย่าง
อืม
ไปเฮ็ดคำนำพอเท่า
เนาะ
ที่น่ากระดก
ก็เท่าอันเมียงให้นางกระดูกเต้
อืม
คักก้อนนั่นสิ
เฮ็ดอยู่หน้าเขาสุดคนเขาได้โลนึงนะ
อืม
เขาแบ่งกันพี่น้องเขาหลาย ได้ผู้ละ
โลหนึ่งก็บอกหลาย
ได้ผู้ละแสนปลายแสนปลายบ้าน
ๆโลโลหนึ่งก็ตื้อป่ายแล้วเดี๋ยวนี้
ล้านปลาย
คำแพงเนาะ
กว่าเลยว่า
ล้านแปด
ล้านปลายกูบาท
ล้านแปด
อืมเนี่ย
เขาแบ่ง
ผู้ละแสนกับเจ็ดสิบปลายล้านเลยเด้เนาะ
หักหัก
บาทหนึ่งบาทเออสสลึงหนึ่ง เจ็ดแสนปลาย
แค่เมื่อยามแรงพี่น้อง
เจ็ดล้านเจ็ดล้านปลาย
เอ้า
อืม
เขาหักครับอุปกรณ์อย่างออกแบ่งกันคนละแสนปลาย
มันบุเสี่ยงเฮ็ดอยู่นะกระดูกนะเขาเดี๋ยวนี้เขาบุบุเจาะอุโมงค์บ่นั่นแหละ เขาจ้างรถจกไปเบิกออกโจโจแล้วเขาบ้างลูกเดียวเนี่ยแต่กี้ยังว่าขุดขุมขุดหยังลงเสี่ยง
มาย้ำเข้ามาใกล้ไหม
สี่แปด
อ่ะโอ้ครับ
เบิ่งอยู่นอกคือนี่น้อยเข้าในหรอก กลวงอยู่นอก
อ๋อนั่นแหละเนาะ
กวางเติบเลย
น้อยแน่นในเนาะ <laughs> เพื่อนเบื้องภายนอกมันอันนี้ใช้ได้ เพื่อนถึงเพื่อนมันสูงนะมันเนี่ยมันน้อย
เพราะ อันนี้คือตอนตอนนี้อันน้อยน้อยแฮะมาน่ะ
อืม
เสียดายใส่เสากลางนะ
เพราะตอนเพิ่นเทห้องนอนมา บัดนี้เปลี่ยนใจจะไปห้องนอนนั้นแท้มันแท้แท้มันแคบกว่านี้
จะซื้อฮวงจุ้ยมา
บอมัน
ตอนนี้นะ
มัน
อืม
มันมันมันเป็นห้องยาวแล้ว
ก็อะไรแล้วก็อะไรแล้วจะทุบอีกบนเสา
ทุบอีกวะ
ถูกคอ
อืม
เนาะพิษพิสูจน์บ่
บ่พิษ
เสียดายครับใช้
มันแคบทาง
มัน
สีนั้น
นั้นน่ะ
แคบเพราะว่าทางน้ำมันสี่
ใช้กวงก่อน
สี่คูณสิบมันก็มันยาวรอดอยู่นะมันเวลาคนย่างกายไปมามันเฮาเฮ็ด เฮาสิเฮ็ดมัดข้อมัดแขน
อืม
มันมีแต่สองเมตรนึงเนาะเอาจากกลางทาง
ว่าให้สู้ควันจังได๋นะ มัน มันบ่โล่งนะถ้าจะสิเฮาเฮ็ดสูตร มัดข้อมัดแขนเฮ็ดเฮือนอย่างสบาย
แต่ว่าถ้าว่า เงินนี่เพิ่นเฮ็ดอันมาตรฐานนี่เอาออกก็ได้เสากลาง
เสาอันนั้นคานน้อย
ถ้าว่า
เสาตัวกลางใช่ไหมเออ
อืมแต่ว่าเป็นนี้คานกับคานน้อยเสากับเสาน้อยเสา
คานน้อยโพด
เสาบ่แม่นเสาอัน
มันเอาออกก็ได้
เสาเสาหล่อเนาะ
ล่อ เสาล่อ
ถ้าว่า เอาสูตรมาตรฐานละ เอาออกก็ได้ครับนี่เสากลาง
แปดเมตร ห้อง ตกกลางไปจากนั้นไปทางหน้าแปดเมตรไปนั่น
เขาเทเขาเท
อันนี้หกเมตร
เขาเทคาน หน้าสามสิบหรือสี่สิบเลยคานลอยตัวนั้นน่ะ
เออ
แล้วก็เฮ็ดละ
เข้าฮ้อนอ่ะได้มัน เข้าฮ้อน
แก้ไหม
เป็นไงเกือบไก่เนี่ย
แซ่บอยู่ บุแซ่บก็ได้ย้องละคนเอื้อมให้กินละ
เออ
เอาแม่ตีนน่ะ
มื้อนี้มื้อนี้สิแซ่บแท้มื้อนี้
อืม
มื้อนี้สิแซ่บแท้ พอได้กินเด้อ บ่ได้กินบ่ได้แซ่บเด้
อืม เมื่อสีท่าสางนี่
บ่มีแควนะ
เมื่อนั้นไปถอนแก้วกันย้อนนี่แหละกินขาไก่เขาซับก็สิแหละมันแตกเนาะมันแตกสิแหละมันแตกแตกซิดติดซีนนะ ตอบ แทงเขา
เจ้าวะ
เลย
เจ้าวะ
เออทีเด็ดนี่เห็นปะเนี่ย
เออ แตกเลยมั้
เออแตกอืม
มันหนีบเข้าไปแล้ว
บ่เฮายำแค่เฮาไปเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแค่นั้นนี่นะ ยำแล้วเฮายำแบบตับหมด กอดว่ะ จับเบิ่งคอนโอ้มันแตกแล้วว่ะ กินข้าวบ่แล้วเลยเศร้า
มันยัง
ใจ
ยังบ่ซ้ำเอาบ่
ใจใจหายใจฟุดฟาดฟุดฟาด
นี่ต้อง
สินั่งก็กินบ่ได้สินอนก็บ่ได้บัด หมู่มางานกรรมบัดนี้ พวกหัวหมอมางานกรรมตีไผไอ้โตมากินเบียร์เบียร์มาสองล่างมันนะไปกินเบียร์น้ำเอาสองจอกเย็นแก้วเอา งุด
อ่า
ใจเต้นแฮ
มันจี๊ดเลยเนาะ
เออ แบบใจสูเลยนะโอ้กินไม่ได้เศร้าอ่ะ เขาเลยบอกไปนอนพักผ่อนมาสั่น นอนก็นอนมาได้พ่อแม่มา
หน่อต้ม จำ
ไปไปไปคลินิกถอดแก้วให้ดูป่ะ
เจ้าไปแรก
เนี่ยใจหายนะ ทรมานเลยเนี่ย
เอายังไปได้ซะบ่
ไปไม่ได้ป่ะ ฮะ
ไปบ่ได้ยังไปได้
เมียก็ไปไม่ได้
เอาบ่มีผู้ช่วยเลย
บายเนี่ย พวกนั้นเลยวะเอายามาซักกันไปตู้มาสั่นมันเท่ากันบอก ไปมาม่าป่ะ เขาก็วางไผ่ปุ๊บขี่มาใส่ป้านไปเอายา
มันปวดแห้งว่ะ
ว่าแล้วเนาะ
อืม
แตกมันถือเส้นประสาทเนาะแควเส้นประสาทได้กระบับนี่ปวดว่าแทงเข้าไป
อืม อืม
นี่
ใจเขางดยิดนะมันปวดแขนมันงดยิดมันตกเป็นตะยูนะ
อ่า
นี่กับไปหา ตอนนี้บ่รู้จักกับไปตุ้ยไป ไปหาเอื้อยสิพันเนาะเพิ่นเอาเส้นประสาทมาให้แล้วว่าตัวนี้นะ
เออ เออ
เนาะ
อืมตัวนี้เพิ่นก็ว่ามัน
เออ
คือกับเส้นได้นี่เออคือกับเส้นเอ็นนั่น
เส้นประสาทไหม
เออคือกับเส้นเอ็นนั่นเขาอัน
เออ
สารแหนะเส้นเอ็นเขาเฮ็ดเป็นสายเบ็ดนะนะ
อืม เอออืม
เอ็นมันเส้นเดียวนะ คือกับอันนั้นเลยบ่ยาวได้แค่นี้แหละมันดึงปุ๊บ บ่เจ็บเลยว่ะ
พอซักยาเข้าไปนะ ใจจะอ่อนลง เขาจะรู้ว่าใจของอ่อนลงนะ อ่อนลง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 แบบ แบบมันหมกมันยิดนะ
เฮาละสองมื้อกินข้าวบ่ได้จึงว่าได้ไปเอาออกนี่
ตอนนี้ยำยำยำทั้งนี้ยำอะไรได้มันอย่างนี้อยู่
กินข้าวเฮาเฮาปากแบบนี้ยังอันจองเลยนะ
เจ็บแขวยังทรมานให้ก็เจ็บแขว
หัว
มันยังต่ำเลยนะเจ็บ เจ็บเลย สองมื้อกินข้าว
แล้วเราได้กินหัวไก่นะโอ้ผู้ปิ้งกินดีๆมันมันกระดูกกองอยู่หน้าเตานะผู้ปิ้งนะ
ตัวตัวใดดีก็เลือกกินแล้วเนาะ
เออ เอาใส่ต่อนะ ยุ่งหรอปะ
เอาเออ
โอ้โทรศัพท์บ่ทันดังมันนี่
อ่ะซอยซอย
บ่แม่นครอบแล้วบ่ ครอบเมียแล้วบ่
บ่ได้ดังนะวันนี้เนาะ
แก้มอย่างน้อยก็สิกลับพี่น้องอ่ะ
บ่ฮู้ว่า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เข้าได้หรือไม่เข้านะ
ที่ จบไปเพียงเท่านี้
อ๋อ
กินข้าวน้ำเพิ่นจังน้อยแล้วก็กลับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ ช่อง UKIN THINLAO พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหากินช่วงนี้ก็
บ่มีกล้องบ่มีกล้องเอฟ
อืม
ซี บ่มีกล้อง เอฟ ซี ผู้ใดน่าจะใจดีสนับสนุนกล้องเนี่ย
ไปหากินกันย่างน้ำกล้องเออ
อ้าว เกิดขึ้นนะวะ
โทรศัพท์ลงน้ำบ่ได้ เนาะไปก้อนคลิปนี้เนาะ ไว้พอกันคลิปต่อไปขอบใจทุกการติดตามนะครับชม สบายดี